สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับหมากกองโจรอีกครั้งนะครับ ลูกแบบนี้นี่คนเขานิยมเล่นกันนะครับ และก็แพ้บ่อยมากนะครับ ก็มาดูกันว่าเป็นลูกแบบไหนนะครับ ก็คือกองโจรนั่นแหละ เป็นโจรสองหน้านะครับ โอ้ตรงนี้นี่ผมพลาดนะครับ จริงๆ ลูกหมายเลขสี่นี่ถ้ารู้ว่าเขาจะขึ้นแบบนี้นี่หมายเลขสี่ยังไม่ต้องออกนะครับ เอาไว้ร่มนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดินแล้วก็คือเดินนะครับ พลาดแล้วมันก็ไม่ไม่ถือว่าร้ายแรงมากบางทีถ้าคู่ต่อสู้เก่งๆเขาก็ไม่เดินมารูปนี้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ทำไงครับ ตรงนี้ครับเสียบตรงนี้ก่อนนะครับโอเคเขาต่อมานะครับ ขึ้นหมายเลขสิบนะครับ คานอำนาจไว้ ตรงนี้ถ้าเรากินหมายเลขสิบยี่สิบสามเลยนี่เราจะโดนต่อสามนะครับ อันนี้เราไม่ให้กินนะครับ ให้กินลูกเดียวพอเนาะโอเค ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มจะได้เปรียบแล้วนะครับ จากที่เสียเปรียบนะครับหลบก่อนครับ กินครับ <laughs> คู่ต่อสู้เผลอกินเลยครับ <laughs> โอ้งานนี้อาจารย์แพ้แล้วแหละ <laughs> คู่ต่อสู้เผลอว่าลูกลอยอยู่หนึ่งตัวนะครับตรงนี้คู่ต่อสู้ก็หมดเวลานะครับ เดี๋ยวมาดูกระดานที่สองกันนะครับ มาครับ กระดานที่สองมาแล้วครับลูกแบบนี้เจอบ่อยมากนะครับ เป็นลูกยอดนิยมเลยนะครับของของฝ่ายที่เอาไว้รับกองโจรนะครับ บางทีกองโจรเนี่ยเล่นไม่เป็นก็เจ๊งบงเหมือนกันนะครับอันนี้เขาต่อตรงนี้นะครับ นี่เป็นลูกยอดนิยมของฝ่ายฝ่ายที่รับกองโจรนะฮะซึ่งบางคนก็รับไม่เป็นนะ <laughs> บางคนเจอลูกนี้ไปนี่กองโจรเดินไม่เป็นเลยนะครับอ่ะตรงนี้ก็นี่เลยครับอ่าโอ้ต่อเส้นครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เข้ากินนะฮะคู่ต่อสู้ทำไงครับ เข้าฮอตไม่ได้ครับทำไงครับ กินครับ เส้นอีกแล้วเส้นเส้นอีก เส้นแล้วเส้นอีกเส้นแล้วเส้นอีกนะครับ <laughs> ก็ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมครับ โอ้โหอ่าโอเคครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าหมากกองโจรนะครับ เป็นเป็นลูกยอดนิยมของฝ่ายที่รับกองโจรนะครับเขาก็รับกันแบบแบบนี้แหละ บางคนที่เล่นกองโจรก็เดินไม่เป็นก็แพ้แบบงงๆครับ แพ้แบบตั้งตัวไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงครับกับลูกนี้นะครับวันนี้ก็มาทำให้ดูแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ